ไอเฮงซวยวันๆไม่ทำหาอะไรเลยเอาแต่เล่นเกมจะซื้อของเข้าร้านอ่ะมึงหาเงินครบหรือยัง ไม่มึงเคยคิดจะทำมาหากินไหมวะ
ที่บ่นอ่ะเรื่องเงินใช่ไหมเออเดี๋ยวกูจัดการให้ ฮัลโหลครับพี่พอดีช่วงนี้ร้านขายดีอ่ะผมอยากจะขยายร้านผมขอยืมตังค์พี่สักสองหมื่นได้ไหม นี่ไงสองหมื่นพอใจยัง โหพี่เดี๋ยวนี้ธุรกิจพี่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่โตอะไรแล้วภาระทั้งนั้นนั่งก่อนนั่งก่อนมาไม่บอกก่อนนะ
งั้นน้องไม่มากความแล้วนะตอนนี้ที่ร้านน้องอ่ะกำลังจะขยายสาขา เงินที่ยืมพี่เขาก่อนสองหมื่นอ่ะผมยังไม่คืนนะ
โอเคพี่ไม่รีบเอ็งเอาไปหมุนก่อนเลย
ถ้าพี่ไม่รีบอ่ะน้องขอยืมอีกสักห้าหมื่นได้ไหมพอดีที่ร้านตอนนี้ยังขาดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็แอร์
ยืมมีห้าหมื่นเหรอ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากให้ยืมนะช่วงนี้พี่ก็หมุนไม่ทันจริงๆเอาแบบนี้ไหมพี่มีเพื่อนที่เปิดร้านแอร์ร้านเขามีผ่อนนานสิบสองเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ะนี่นำบัตร ส่วนโต๊ะเก้าอี้อ่ะท็อปก็เอาจากออฟฟิศเก่าพี่เลยพี่ไม่ได้ใช้พี่ยกให้
ไม่ให้ยืมก็บอกไม่ให้ยืมโต๊ะฟงโต๊ะฟรีอะไรผมก็บอกแล้วไงว่าผมจะเปิดร้านใหม่ยังจะเอาโต๊ะเก่ามาให้อีก
ไม่ใช่อย่างนั้นงบไตรมาสที่สองพี่ก็ยังไม่ลงมาเงินเก่าพี่ก็เอาไปลงหมดแล้ว
ผมยืมอ่ะไม่ใช่ไม่คืนแค่เอาไปหมุนก่อนอาทิตย์หน้าผมก็จะเปิดร้านใหม่แล้ว
พี่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่ตอนนี้เงินพี่เอาไม่ออกจริงๆเพราะปีนี้พี่ก็เจอหนักเหมือนกัน
เฮ้อมีเงินเปิดออฟฟิศใหม่แต่เงินแค่หลักหมื่นให้กูยืมไม่ได้
ไอ้น้องชาย
น้องชายอะไรกูไม่มีพี่ชายอย่างมึง
บอสคะเรียกหนูมามีอะไรคะ
อ่างบไตรมาสที่สองของผมอะลงมาแล้วยังแล้วก็รบกวนโทรหาบริษัทสละแอร์ให้ไปติดแอร์ให้น้องชายผมหน่อยนะ
ได้ค่ะบอส
เป็นไรหน้าบุญหน้าเบี้ยวมาแต่ไกลเลย
ผมพูดไว้ตรงนี้เลยต่อไปอ่ะถ้าผมไปยืมตังค์มันอีกอ่ะผมไม่ใช่ผู้ชาย
ทำไมทะเลาะกับพี่เขามาเหรอ
พี่ผมพี่อะไรผมไม่มีพี่แบบนี้ผมอุตส่าห์บอกมันว่าผมรีบใช้เงินจะซื้อของเข้าร้านแต่มันบอกผมว่าอะไรคุณรู้ไหม ให้ผมไปเอาโต๊ะเก่าออฟฟิศมันมาใช้
อ้าวแล้วแอร์ล่ะ
ส่วนแอร์น่ะเหรอมันบอกให้ผมไปซื้อร้านเพื่อนมันบอกว่ามีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบสองเดือนมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ชื่อร้านอะไรนะ เนี่ยร้านสละแอร์ ผมไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะเป็นคนแบบนี้
ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้พี่เขาอะไม่ควรให้คุณยืมเงินตั้งแต่แรกคนอื่นอะเขาช่วยคุณหนึ่งครั้งคุณยังรู้จักขอบคุณช่วยคุณครั้งที่สองครั้งที่สามคุณกลับคิดว่ามันสมควรการที่พี่เขาช่วยเรามันคือน้ำใจแต่ถ้าเขาไม่ช่วยมันก็คือสิทธิ์ของเขา อีกอย่างที่พี่เขาแนะนำอะมันก็เป็นวิธีที่ดีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไม่ต้องใช้เงินก้อนเราก็ลองดูสิมันก็ไม่มีอะไรเสียหาย
สวัสดีครับ ผมมาจากร้านสละแอร์ครับ ผมมาติดแอร์ให้ร้านคุณท็อปครับ
ใครจ่ายอ่ะผมไม่มีตังค์จ่ายนะ
เรื่องผ่อนคุณตีจัดการเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ลุกสินั่งอยู่ทำไมไป
ไปไหนอ่ะ
ไปขอโทษพี่เขานะสิคุณด่าเขาขนาดนั้นอ่ะเขายังดีกับคุณขนาดนี้คุณเคยคิดบ้างไหมว่าในชีวิตเนี้ยคุณจะมีเพื่อนดีๆแบบนี้สักกี่คน ไปก่อนที่เขาจะเสียความรู้สึกไปมากกว่านี้